มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูไพบูลย์ทำพิธีปลุกพลังชีวิตใหม่หลังได้ประกันตัว หลังจากประกันตัวออกมานะคะสำหรับคดีพรากผู้เยาว์ของเอมิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือนแห่งอาณาจักรจวดจ้าสตูดิโอ ก็ได้เดินทางมาที่เรือนหนังหน้าครูพร้อมด้วยนิวนิวเอลเด้งค่ะ เพื่อที่จะขอพรนะคะ โดยมีจิวจักรพงศ์ผู้ก่อตั้งเรือนหนังหน้าครูให้การต้อนรับ ล่าสุดนะคะ ครูไพบูลย์ได้ถวายหมากพลูหนึ่งร้อยแปดคำให้กับหนังหน้าครูทั้งหนึ่งร้อยแปดหน้า และคล้องสายสิญจน์รับพลังครู ซึ่งครูไพบูลย์ก็ได้เผยว่าตั้งแต่เข้ามาก็รู้สึกสบายใจ ยิ่งตอนที่ได้คล้องสายสิญจน์แล้ว ตอนที่ได้คลุมผ้ายันก็รู้สึกสบายใจมาก รู้สึกปลุกชีวิตขึ้นมาใหม่ ปลุกพลังมีแรงบันดาลใจ วันนี้มาขอเรื่องของชีวิตให้ราบรื่น เรื่องของธุรกิจให้เฮงๆปังๆ ร้อยล้าน และเพลงที่กำลังจะทำโปรเจกต์กับนิวนิวเอลเด้งที่ผมเป็นโปรดิวเซอร์ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ให้แฟนๆให้การต้อนรับมีงานเข้ามาเยอะๆ สำหรับนิวนิวนะคะ บอกว่ามาหาครูหลายครั้งแล้ว สิ่งที่ขอไปหลายอย่างแล้วค่ะ มีวันนี้เพราะว่าครูให้ ล่าสุดได้รถพอชแล้วค่ะ วันนี้มาขอเรื่องของเพลงใหม่ ขอให้ดังๆปังๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ